บ่ได้เต็มเบิดเลยแหละ
ครับนี่คือ ต้นแคครับเบี้ยต้นแคเราเตรียมเพาะไว้ อยู่ที่แปลงนาครับ นี่คืออีกส่วนหนึ่งที่เราเพาะไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือลงหลุมไปละ รอเม็ดผักหวาน มาเสียบใส่มาปลูก พอดีช่วงนี้เราต้องปลูกหน้าฝนครับเพราะจะได้ไม่ต้องดูแลมากฝนกำลังตกเลย
เปิ้นเตรียมโจกมาหน่อยในสวนในของน้ำค่ะ
นี่คือเม็ดผักหวานที่เราเพาะไว้นะ ส่วนหนึ่งที่เราเอามาปลูก
เตรียมจกสั้นอยู่ไหน อยู่ข้างฝาทางน่ะ
เราใช้แค่ต้นต้นละเม็ดนะครับ ที่จะ เอาเม็ดผักหวานมาเพาะคือต้นแค่หนึ่งต้นต่อเม็ดผักหวานหนึ่งต้น